สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่เรื่องจริงที่หลายคนอาจจะยังไม่เคยได้ยิน หรืออาจจะเคยได้ยินผ่านหู แต่ไม่เคยรู้ว่ามันมีเรื่องราวอย่างไร วันนี้เราจะพาทุกคนไปรู้จักกับหนึ่งในลัทธิประหลาดที่สุดในประวัติศาสตร์ไทย นั่นคือลัทธิทวีนันรา ลัทธิบูชาศพที่ผู้ศรัทธาถูกหลอกให้เชื่อว่าการกินของเสียและการดื่มปัสสาวะ คือหนทางแห่งการชำระร่างกายให้บริสุทธิ์ แต่คุณเชื่อไหมว่าท่ามกลางกลิ่นธูปและเสียงสวดมนต์ที่ดูศักดิ์สิทธิ์นั้น แท้จริงกลับซ่อนบางสิ่งที่ไม่มีใครคาดคิด ร่างของคนตายที่ยังถูกบูชาเหมือนเทพเจ้า และความศรัทธาที่แปรเปลี่ยนเป็นความบ้าคลั่ง จนยากจะแยกออกว่าที่นี่คือสำนักปฏิบัติธรรม หรือสุสานของปีศาจกันแน่ เรื่องนี้เกิดขึ้นในจังหวัดชัยภูมิช่วงปี พุทธศักราช 2565 ถึง 2566 ท่ามกลางป่าทางภาคอีสานที่เงียบสงบและห่างไกลจากผู้คน นายทวีนันราชายวัยกลางคนผู้เคยทำงานเป็นหมอพื้นบ้าน เริ่มอ้างว่าตนเองได้รับญาณสื่อสารจากพระเจ้า เขาเชื่อว่าตัวเองคือผู้ถูกเลือกให้ชำระล้างบาปของมนุษย์ และเริ่มตั้งสำนักขึ้นกลางป่า มีผู้คนทยอยเข้ามาอยู่ด้วยทีละคน จนในที่สุดกลายเป็นลัทธิขนาดย่อม นายทวีไม่ได้เริ่มต้นด้วยความรุนแรง เขาใช้คำพูดที่อ่อนโยน และมีบุคลิกที่ดูสงบเหมือนพระ เขาพูดถึงการปล่อยวางจากวัตถุ การกลับสู่ธรรมชาติ การเลิกกินเนื้อสัตว์ และการใช้ชีวิตเรียบง่าย แต่ภายใต้แนวคิดเหล่านั้น มันค่อยๆ แปรเปลี่ยนไปสู่สิ่งที่มืดมนกว่าที่ใครจะจินตนาการได้ ผู้คนในหมู่บ้านใกล้เคียงเริ่มพูดถึงสำนักนี้ บ้างว่าเป็นสำนักปฏิบัติธรรม บ้างว่าเป็นที่รวมตัวของผู้แปลกประหลาด แต่สิ่งที่แน่ชัดคือทุกคนที่เข้าไปอยู่ในลัทธินั้น มักจะไม่กลับออกมาอีกเลย และถ้ากลับออกมาก็เหมือนเป็นคนละคน ไม่มีแววตาเดิม ไม่มีความกลัว ไม่มีความรู้สึกนึกคิด เหมือนกับว่าจิตใจของพวกเขาถูกควบคุมไว้โดยใครบางคน นายทวีเริ่มอ้างว่าตนได้รับคำสั่งจากพระเจ้าให้ทดลองพิธีกรรมการชำระร่างกาย เขาเริ่มสอนลูกศิษย์ให้ดื่มน้ำปัสสาวะของตัวเอง โดยบอกว่ามันคือยาอายุวัฒนะ เป็นน้ำทิพย์แห่งชีวิตที่พระเจ้าให้ไว้เพื่อรักษาบาปของมนุษย์ ลูกศิษย์บางส่วนปฏิเสธ แต่ก็มีบางส่วนกลับเชื่ออย่างไม่มีข้อสงสัย เพราะศรัทธาในตัวชายคนนี้อย่างหมดใจ เมื่อความเชื่อถูกปลูกฝังต่อเนื่องทุกวัน พวกเขาเริ่มทำตามคำสั่งทุกอย่างโดยไม่ตั้งคำถาม นายทวีเริ่มให้ผู้หญิงในลัทธิอยู่แยกจากสามีและให้เรียกตนว่าพอทวี และให้สัญญาว่าจะไม่ทรยศต่อคำสั่งของเขา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องใดก็ตาม แม้กระทั่งสิ่งที่ขัดกับศีลธรรมนุษย์ ความหลอนเริ่มขึ้นเมื่อมีผู้เสียชีวิตคนแรกในลัทธิ นายทวีอ้างว่าผู้ตายนั้นไม่ได้ตายจริง แต่เพียงแค่เปลี่ยนภพภูมิเท่านั้น เขาสั่งให้ลูกศิษย์นำร่างของผู้ตายมาวางไว้ในศาลากลางลัทธิ เพื่อให้ทุกคนมากราบไหว้และบูชา เขาเรียกร่างนั้นว่าร่างแห่งความบริสุทธิ์ และห้ามไม่ให้ใครนำไปฝังหรือทำพิธีกรรมทางศาสนา ศพแรกนั้นอยู่ในลัทธินานหลายเดือนจนเริ่มส่งกลิ่นเหม็น แต่ไม่มีใครกล้าพูด นายทวีบอกว่ากลิ่นนั้นคือกลิ่นแห่งสวรรค์ และสั่งให้ทุกคนสวดมนต์รอบศพทุกคืน ช่วงนั้นหลายคนเริ่มรู้สึกคล้ายถูกสะกดจิต พวกเขาไม่รู้ว่าทำไมถึงยอมทำในสิ่งที่ตัวเองกลัวและรังเกียจ แต่ก็ยังทำอยู่ เพราะไม่อยากขัด ต่อมานายทวีเริ่มพิธีใหม่ที่เขาเรียกว่าการชำระจิตใจและร่างกายด้วยของเสีย เขาให้ลูกศิษย์บางคนดื่มน้ำที่ผสมของเสียจากร่างกาย บอกว่ามันจะชำระร่างกายให้สะอาดจากความผิดบาปในชาติก่อน ใครที่ลังเลหรือปฏิเสธ เขาจะกล่าวหาว่ายังไม่พร้อมเข้าสู่สวรรค์ทำให้ลูกศิษย์คนอื่นมองคนนั้นเป็นคนบาป บรรยากาศในลัทธิเริ่มเต็มไปด้วยความกดดัน ผู้คนไม่ยิ้ม ไม่หัวเราะ ไม่มีเสียงพูดคุยนอกจากเสียงสวดมนต์ ทุกวันพวกเขาต้องตื่นตีสี่สวดมนต์ กินของเหลวประหลาด และนั่งฟังนายทวีเทศถึงความชั่วของโลกภายนอก ที่เขาบอกว่าไม่มีทางรอดพ้นจากการล่มสลาย เว้นแต่จะอยู่ที่นี่ ยิ่งเวลาผ่านไป เสียงของนายทวีกลับยิ่งทรงอำนาจ เขามักพูดด้วยน้ำเสียงแผ่วเบา แต่ทุกถ้อยคำกลับเหมือนสะกดจิต โลกภายนอกเต็มไปด้วยมาร มีแต่ที่นี่เท่านั้นที่บริสุทธิ์ เขากล่าว ลูกศิษย์พยักหน้าตามโดยไม่แม้แต่จะเข้าใจความหมายทั้งหมด พวกเขาเพียงรู้ว่าการเชื่อฟังคือหนทางเดียวที่จะรอดและอยู่ได้ในลัทธิประหลาดนี้ ในช่วงนั้นมีหญิงสาวคนหนึ่งชื่อแป้ง อายุเพียง 28 ปี เธอเคยเป็นแม่ค้าขายของในตลาด แต่ชีวิตล้มเหลวและเจ็บป่วยเรื้อรัง หลังได้ยินว่านายทวีรักษาโรคได้ เธอจึงเดินทางมาขอความช่วยเหลือ สิ่งที่เธอได้รับกลับไม่ใช่ยา แต่เป็นคำสั่งให้สวดมนต์และดื่มของเหลวศักดิ์สิทธิ์ทุกวัน แป้งทำตามอย่างเชื่อฟัง เพราะเธอเริ่มรู้สึกดีขึ้นจริงๆ หรืออาจจะเพียงเพราะเธออยากจะเชื่อ แต่ไม่นานนัก แป้งก็เริ่มผ่ายผอม ร่างกายทรุดโทรม และมีอาการประหลาดที่ไม่อาจจะอธิบายได้ แต่นายทวีกลับบอกว่านั่นคือการล้างบาป เขาห้ามทุกคนพาเธอออกจากลัทธิ และเมื่อเธอเสียชีวิต เขากล่าวเพียงว่าเธอได้หลุดพ้นแล้ว พร้อมสั่งให้ลูกศิษย์ช่วยกันเก็บร่างไว้เพื่อบูชา และแป้งก็คือศพที่สองในลัทธิ ศพของแป้งถูกห่อด้วยผ้าขาว วางไว้ข้างศพแรก และมีการจุดธูปกราบไหว้ทุกวัน ความกลัวในใจลูกศิษย์เริ่มแปรเปลี่ยนเป็นความเคยชิน พวกเขาเริ่มเชื่อว่านี่คือสิ่งปกติ และใครที่ได้ตายอยู่ในลัทธิถือเป็นบุญอันยิ่งใหญ่ บางคนถึงกับอธิษฐานขอให้ตนเองได้ตายต่อหน้านายทวี เจ้าหน้าที่ท้องถิ่นเริ่มได้ยินข่าวลือแปลกๆ แต่ก็ไม่มีใครกล้าเข้าไปตรวจสอบ เพราะลัทธิแห่งนี้มีผู้ติดตามจำนวนมาก และพวกเขาปฏิเสธไม่ให้คนนอกเข้าใกล้ โดยอ้างว่าเป็นเขตศักดิ์สิทธิ์ของเทพเจ้า การพูดจาของพวกลูกศิษย์ดูอ่อนโยนแต่แฝงไปด้วยอำนาจ จนคนภายนอกหวาดกลัวไม่อยากเข้าไปยุ่ง วันหนึ่งมีชาวบ้านคนหนึ่งชื่อลุงแสง เขาบังเอิญไปเห็นลูกศิษย์ของนายทวี แบกถังน้ำที่มีกลิ่นแปลกๆ เขาจึงแอบตามไปดูและเห็นว่าภายในกระท่อมหลังหนึ่งมีศพหลายร่างวางเรียงกัน บางร่างเหลือเพียงโครงกระดูก เขาตกใจจนแทบล้มทั้งยืน รีบหนีกลับไปเล่าให้คนในหมู่บ้านฟัง แต่ไม่มีใครเชื่อ เพราะทุกคนคิดว่าเขาเพ้อเจ้อ จนกระทั่งญาติของหนึ่งในลูกศิษย์หายตัวไป และไม่มีการติดต่อกลับมาหลายเดือน ครอบครัวเริ่มสงสัยและเข้าแจ้งความกับตำรวจ ตำรวจจึงเริ่มสืบสวนและเข้าไปในพื้นที่ป่ากกอก เพื่อค้นหาความจริงที่ซ่อนอยู่ในลัทธิแห่งนี้ เมื่อเจ้าหน้าที่เข้าไปถึง สิ่งแรกที่เห็นคือกลุ่มคนในชุดขาวกำลังนั่งสวดมนต์รอบศพจริงๆ ตำรวจเห็นนายทวีนั่งอยู่ตรงกลาง ใบหน้านิ่งสงบ เขาพูดเพียงว่าอย่าแตะต้องสิ่งศักดิ์สิทธิ์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ว่านั้นก็คือศพหลายร่าง ส่งกลิ่นเหม็นเน่าตลบอบอวน แต่ไม่มีใครสะทกสะท้าน หลังจากการตรวจค้น เจ้าหน้าที่พบศพทั้งหมด 11 ร่าง ทั้งหญิงและชาย บางร่างอยู่ในสภาพเน่าเปื่อย บางร่างแห้งกรังเหมือนถูกอบไว้ในห้องไม้ นายทวีกลับบอกว่าพวกเขายังไม่ตาย แต่เพียงแค่จำศีล เพื่อรอวันที่พระเจ้าจะปลุกให้ฟื้นคืนชีพ สิ่งที่เจ้าหน้าที่พบเพิ่มเติมคือภาชนะหลายใบที่บรรจุปัสสาวะและของเสีย รวมถึงถ้วยชามที่มีคราบสีน้ำตาลติดอยู่ นายทวีบอกว่านี่คือน้ำศักดิ์สิทธิ์แห่งเทวะ และสั่งให้ลูกศิษย์ทุกคนดื่มทุกเช้าเพื่อป้องกันโรคภัย ภาพที่เจ้าหน้าที่เห็นนั้นมันคือภาพที่ไม่อาจจะลืมได้ลง ข่าวนี้แพร่กระจายไปอย่างรวดเร็ว ภาพของชายชราในชุดขาวนั่งท่ามกลางศพกลายเป็นไวรัลในเวลาไม่ถึง1วัน สื่อทั่วประเทศต่างตั้งคำถามว่านี่คือศาสนาหรือความหลงผิด ขณะที่ประชาชนบางส่วนกลับสงสารและมองว่าเขาอาจจะเป็นเพียงคนแก่ที่ถูกหลอกโดยตัวเอง ในระหว่างการสอบสวนนายทวีให้การว่าเขาไม่ได้ฆ่าใคร ศพทั้งหมดเสียชีวิตตามธรรมชาติ แต่เขาได้รับนิมิตจากพระเจ้าให้เก็บร่างไว้เพื่อรอวันฟื้นคืนชีพ นายทวีพูดด้วยแววตาสงบนิ่งราวกับเชื่อจริงทุกคำที่พูด เจ้าหน้าที่หลายคนถึงกับขนลุก เพราะไม่สามารถแยกได้ว่าเขาบ้าหรือเขาเชื่อโดยบริสุทธิ์ใจ แต่สิ่งที่น่ากลัวกว่าคือลูกศิษย์จำนวนมากยังคงปกป้องเขา บางคนคุกเข่าร้องไห้ขอให้ปล่อยนายทวี บางคนถึงกับเอาศพของญาติมาขอฝากไว้ เพราะเชื่อว่าถ้าอยู่ใกล้นายทวี วิญญาณจะไปสวรรค์โดยไม่ต้องเวียนว่ายตายเกิด ตำรวจต้องใช้เวลาหลายวันในการเกลี้ยกล่อมและแยกลูกศิษย์ออกจากพื้นที่ หลายคนอยู่ในภาวะหวาดกลัวและสับสนไม่ยอมพูดหรือกินอาหารใดนอกจากน้ำปัสสาวะและของเสีย บางคนถึงขั้นพูดว่าถ้าพ่อทวีไม่อยู่ พวกเราก็ไม่มีเหตุผลที่จะอยู่ต่อ หลังจากนั้นเจ้าหน้าที่จึงควบคุมตัวนายทวีมาสอบปากคำเพิ่มเติมที่สถานีตำรวจภูธรคอนสาร ระหว่างสอบปากคำนายทวียังยืนยันหนักแน่นว่าทุกสิ่งที่ทำคือคำสั่งขององค์เทพ เขาเชื่อว่าตนคือร่างทรงของพระศิวะ และมีหน้าที่ชำระโลกให้บริสุทธิ์จากมลทินของมนุษย์ แพทย์ผู้ตรวจทางจิตเผยว่า นายทวีมีแนวโน้มเป็นโรคหลงผิดขั้นรุนแรง มีลักษณะของคนที่เชื่อในภาพลวงตาที่ตัวเองสร้างขึ้น และใช้พลังของศรัทธามากดทับสติของผู้อื่น พูดง่ายๆ คือเขาอาจจะไม่ได้โกหก แต่เขาเชื่อในคำโกหกของตัวเองอย่างแท้จริง ในขณะเดียวกัน สื่อเริ่มขุดลึกถึงชีวิตในอดีตของนายทวี พบว่าเขาเคยเป็นหมอพื้นบ้านจริง เคยช่วยคนเจ็บป่วยหลายราย และได้รับการยกย่องว่าเป็นคนมีบุญ แต่หลังจากภรรยาเสียชีวิต เขากลับเริ่มเปลี่ยนไปอย่างชัดเจน เริ่มพูดคุยกับสิ่งที่มองไม่เห็น และเชื่อว่าภรรยากลายเป็นนางฟ้าที่สื่อสารกับเขาอยู่ทุกวัน เรื่องนี้กลายเป็นจุดเปลี่ยน เขาเริ่มเชื่อว่าตัวเองได้รับภารกิจจากสวรรค์ และคิดว่าตัวเองไม่ใช่มนุษย์ธรรมดาอีกต่อไป คนในหมู่บ้านบางส่วนพยายามเตือน แต่กลับถูกนายทวีว่าว่าเป็นพวกมาร จนทุกคนเลิกยุ่ง ปล่อยให้เขาสร้างโลกของตัวเองขึ้นกลางป่า นักสังคมวิทยาหลายคนมองว่าปรากฏการณ์ลัทธิทวีนันรา เป็นตัวอย่างของศรัทธาไร้ขอบเขต ซึ่งเป็นศรัทธาที่ขาดการตรวจสอบ เมื่อคนสิ้นหวังในชีวิต พวกเขาจะมองหาความหวังจากสิ่งที่เหนือธรรมชาติ และหากมีใครพูดได้มั่นใจพอ คนเหล่านั้นก็พร้อมจะเชื่อโดยไม่ต้องมีเหตุผล แม้หลังจากมีข่าวออกไปทั่วประเทศ แต่ก็ยังมีคนจำนวนไม่น้อยเดินทางมาที่ชัยภูมิ เพื่อขอดูสถานที่จริง บางคนมาถ่ายคลิป บางคนมากราบศพที่เหลือ บางคนถึงกับบอกว่าอยากเจอพ่อทวีสักครั้งในชีวิต นี่คือสิ่งที่สะท้อนว่าความเชื่อยังคงทรงพลัง แม้จะอยู่ท่ามกลางความสยดสยองเพียงใด เมื่อศาลเริ่มไต่สวนคดี นายทวีไม่เคยยอมรับว่าตัวเองผิด เขายังคงกล่าวคำเดิมว่า ข้าพเจ้าทำตามคำสั่งของพระเจ้า ผู้พิพากษาถึงกับกล่าวกลางศาลว่า นี่ไม่ใช่ศาสนา แต่มันคือโศกนาฏกรรมจากความหลงผิดของมนุษย์ หลังคดีสิ้นสุด ศพทั้งหมดถูกเผาตามพิธีทางศาสนา เจ้าหน้าที่ต้องทำความสะอาดพื้นที่อยู่นานหลายวัน แต่บางคนที่เข้าไปในสำนักนั้นยังคงพูดว่าได้กลิ่นธูป กลิ่นศพ และได้ยินเสียงสวดมนต์ในยามค่ำคืน เหมือนดวงวิญญาณของผู้ศรัทธายังไม่จากไปไหน ชาวบ้านบางคนเริ่มพูดถึงเรื่องแปลกๆหลังจากนั้น เช่น เห็นชายชราในชุดขาวเดินอยู่ริมป่า หรือได้ยินเสียงเรียกชื่อในตอนกลางคืน บ้างก็ว่านายทวีไม่ได้หายไป แต่เพียงเปลี่ยนร่างเพื่อเฝ้าดูศิษย์ที่ยังเหลืออยู่ ไม่มีใครพิสูจน์ได้ว่าจริงหรือไม่ แต่ข่าวลือนั้นไม่เคยหายไปจากหมู่บ้าน หลายเดือนต่อมามีลูกศิษย์เก่าคนหนึ่งออกมาให้สัมภาษณ์ว่า ตอนอยู่ในนั้น เหมือนเราอยู่ในอีกโลกหนึ่ง นายทวีพูดอะไรก็เชื่อไปหมด เราไม่ได้กลัวศพ ไม่รังเกียจของเสีย มันเหมือนจิตถูกล้างจนหมดสิ้น คำพูดนั้นทำให้ผู้ฟังหลายคนขนหัวลุกและสะอิดสะเอียนไปพร้อมๆกัน นักจิตวิทยาอธิบายว่าพฤติกรรมของเหล่าลูกศิษย์นี้เรียกว่า shared psychosis หรือกล่าวง่ายๆ คือโรคภาวะหลงผิดร่วม จะเกิดเมื่อคนหนึ่งมีอิทธิพลสูงจนสามารถส่งต่อความหลงผิดให้ผู้อื่นได้โดยไม่รู้ตัว ทุกคนในกลุ่มจะเห็นภาพลวงเดียวกัน รู้สึกว่าตัวเองอยู่ในโลกแห่งศรัทธาที่แท้จริง ทั้งที่ความจริงคือฝันร้าย เหตุการณ์นี้จึงกลายเป็นบทเรียนใหญ่ของสังคมไทยว่าความเชื่อไม่ว่าจะสูงส่งเพียงใด หากปราศจากเหตุผลและการไตร่ตรอง มันก็สามารถกลายเป็นอาวุธที่ทำร้ายชีวิตคนได้ และสิ่งที่น่ากลัวที่สุดคือ คนที่โดนทำร้ายกลับไม่รู้ว่าตัวเองกำลังถูกทำร้าย แม้เวลาจะผ่านไปหลายปี แต่ชื่อของนายทวีนันราหรือพระบิดา ยังถูกพูดถึงในฐานะเจ้าลัทธิบูชาศพที่บิดเบือนศรัทธาให้กลายเป็นสิ่งหลอนในประวัติศาสตร์ หลายคนยังไม่เข้าใจว่าทำไมผู้คนมากมายถึงยอมศรัทธาเขาได้ขนาดนั้น คำตอบอาจจะง่ายกว่าที่คิด เพราะในโลกที่เต็มไปด้วยความทุกข์ คนที่กล้าพูดว่าฉันมีทางรอดให้เธอ ย่อมถูกมองเป็นแสงสว่าง แม้แสงนั้นจะมาจากไฟที่กำลังเผาไหม้ทุกสิ่งอยู่ก็ตาม เรื่องของลัทธิทวีนันราไม่ได้จบเพียงแค่คดีในศาล แต่มันได้เปิดคำถามในใจของคนทางประเทศว่า เส้นบางๆระหว่างศรัทธากับงมงายอยู่ตรงไหน และเราจะรู้ได้อย่างไรว่าสิ่งที่เราเชื่อนั้นยังเป็นศาสนาหรือกลายเป็นลัทธิไปเสียแล้ว และนี่คือคดีจริงของลัทธิบูชาศพ ลัทธิที่กินชีวิตผู้คนด้วยความศรัทธา ความหวัง และความกลัว เรื่องราวนี้เตือนใจเราว่าบางครั้งสิ่งที่เราคิดว่าศักดิ์สิทธิ์อาจจะเป็นเพียงเงาของความหลงผิดที่รอวันกลืนกินมนุษย์ทีละน้อย ขอบคุณที่ฟังจนจบค่ะ ถ้าคุณชอบเรื่องราวแนวลึกลับ คดีจริง และเหตุการณ์เหนือความเชื่อแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่คุณจะไม่พลาดทุกเรื่องจริงที่ชวนให้ตั้งคำถามกับความเชื่อของมนุษย์ แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไป สวัสดีค่ะ